ธุรกิจส่วนใหญ่เอาเปรียบโลกทั้งนั้นแหละ
เทียบกับธุรกิจของเราเนี่ยเราใช้ปลากับเกลือเป็นหลัก ซึ่งเกลือเนี่ยคงไม่น่าจะมีปัญหาอะไร เพราะว่าใช้เกลือที่มันทำมาจากน้ำทะเลอยู่แล้ว แต่ว่าในเรื่องของปลาเนี่ยอุตสาหกรรมน้ำปลาเนี่ยใช้ปลาเยอะมาก ก็ทำให้ปลาเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยลดลงจากอดีตค่อนข้างจะเยอะ ขนาดลงไปในอ่าวไทยเนี่ยเมื่อก่อนไปเช้าเย็นกลับ หรือไปกลางคืนกลับเช้าอย่างเงี้ยก็ได้ปลามาเยอะแล้วปัจจุบันนี้ออกไปนี่หลายวันนะฮะกว่าจะได้กลับมา แล้วกลับมาก็ไม่ได้เต็มลำเหมือนสมัยก่อน หรือปัจจุบันก็ต้องเริ่มออกไปไกลขึ้น เริ่มออกไปข้างนอกอีกเกินอ่าวไทยออกไปอีกอะไรเงี้ยก็ทำให้ทางรัฐบาลเนี่ยเขาก็มีการควบคุมอยู่ในเรื่องของการจับปลา ก็จะมีเรื่องของฤดูการจับปลา ฤดูการปิดอ่าว คือเขาก็จะปิดอ่าวเพื่อให้ปลาเนี่ยได้มีการขยายพันธุ์ให้มันเติบโตเพื่อให้รองรับธุรกิจหลาย ๆ อย่าง มันไม่ใช่ว่าปิดอ่าวเพื่ออุตสาหกรรมน้ำปลาอย่างเดียวนะ มันหลายธุรกิจที่ว่าใช้ปลาจะปลาทูปลาอะไรต่างๆปลาหมึกกุ้งอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็ปิดอ่าวเพื่อให้มันมีการขยายพันธุ์ได้สูงขึ้น ก็ดังนั้นเนี่ยการที่เราใช้เยอะเนี่ยเราก็เข้าในส่วนของกฎหมายว่าเวลาปิดอ่าวเราก็จะงดรับอะไรต่างๆ ก็เป็นปกติ หรือในอนาคตถ้าเกิดมันจำเป็นเราอาจจะต้องเอาปลานำเข้าจากต่างประเทศ ซึ่งต่างประเทศก็ยังมีเยอะอยู่ทางเวียดนาม ทางอินโด ทางพม่า เราก็มองอยู่เหมือนกันถึงแหล่งปลาอื่นๆ แต่ว่าในเรื่องของการที่เราจะไปขยายพันธุ์หรือช่วยด้านอื่นๆเนี่ยทำได้ยากมาก เพราะว่าพวกนี้เราไม่สามารถเอามาเพาะเลี้ยงได้ มันจะอยู่ได้แค่ในธรรมชาติเท่านั้น ดังนั้นเนี่ยการที่ดีที่สุดก็คือเรื่องของการปิดอ่าวห้ามจับในช่วงระยะเวลาที่รัฐบาลกำหนดอย่างเงี้ยครับ